หนึ่งเชียงใหม่ยิงก่อน
คนแรกของทีมหนึ่งเชียงใหม่นะครับเจ้าตั๊กนะครับเจ้าตั๊กนะครับ น้องๆมาแล้วนะครับน้องๆเชียร์เบียร์มาแล้วนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ยิงเข้าไปนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับเจ้าตั๊กนะครับ หมายเลขห้านะครับเจ้าโต้หมูนะครับ ยิงเพื่อตีเสมอนะครับ รับชมลีลาการยิงของเจ้าโต้ครับ
ตอนนี้ ทีมเสหนึ่งชนะครับเข้าไปจริงถ้าชนะเข้าไปจริงครับ
โอ้โหลูกนี้ยิงดีนะครับยิงเบียดเสาเลยนะครับลูกเรียบเบียดเสาเข้าไปเลยนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ คนที่สองนะครับของทีมหนึ่งเชียงใหม่นะครับหมายเลขสามสิบยิงเพื่อตีเสมอนะครับดวลกับผู้ช่วยตอมนะครับเจ้าเล็กนะครับ รับชมดูแลการยิงของเจ้าเล็กครับ ยิงเข้าไปทางด้านขวามือนะครับยิงเข้าไปนิ่มๆนะครับเจ้าเล็กนะครับ หมายเลขศูนย์ห้าเจ้าอันครับ คนต่อไปของทีมมหานครหลังถ้ำทีม A นะครับ ดวลกับเจ้าทันนะครับผู้รักษาประตูของทีมหนึ่งเชียงใหม่นะครับ ยิงเพื่อตีเสมอนะครับรับชมลีลาการยิงของเจ้าอันนะครับหมายเลขศูนย์ห้าครับเชิญรับชมครับ ยิงเข้าไปทางด้านขวามือนะครับมุมสูงนะครับเจ้าอันนะครับ คนต่อไปหมายเลขห้านะครับ เจ้าเตนะครับหมายเลขห้านะครับ ยิงเพื่อขึ้นนำนะครับรับชมลีลาการยิงของเจ้าเตครับทีมหนึ่งเชียงใหม่ครับเชิญรับชมครับ
เซฟน้องเซฟ
ตีเซฟของผู้ช่วยตอมนะครับเดาถูกทางนะครับผู้ช่วยตอมนะครับลูกนี้นะครับ ก็ต่อนะครับหมายเลขแปดนะครับ
เจ้าต่อครับน้องเจ้า
รับชมลีลาการยิงของเจ้าต่อนะครับหรือว่าต่อต่อนะครับหมายเลขแปดนะครับของทีมมหานครหลังถ้ำทีมเอนะครับดวลกับเจ้าทันนะครับผู้รักษาประตูของหนึ่งเชียงใหม่นะครับรับชมลีลาการยิงของเจ้าต่อครับเชิญรับชมครับ เกือบเซฟได้แล้วนะครับสำหรับเจ้าทันนะครับมาถูกทางนะครับลูกนี้นะครับ
เยี่ยมน้องเยี่ยม
คนต่อไปของหนึ่งเชียงใหม่นะครับ
เชียงใหม่ครับ
หมายเลขหกนะครับพี่นนท์นะครับพี่นนท์สุพรรณนะครับได้ครับตรงนี้นะครับ เราชมมีรายการยิงของพี่นนท์ครับเชิญรับชมครับ ยิงหักข้อทางด้านซ้ายนะครับพี่นนท์นะครับหลุดกรอบออกไปนะครับลูกนี้นะครับเบียดเสานิดเดียวนะครับเบียดเสานิดเดียวนะครับ
ลูกนี้ยิงเข้าชนะ
ตรงนี้ครับ เข้าชนะนะครับเจ้าคิม
เจ้าคิมนะครับ
มหานครหลังถ้ำ
หมายเลขสิบนะครับ มหานครหลังถ้ำทีมเอนะครับ ดวลกับเจ้าอัดนะครับเนาะผู้รักษาประตูของทีมหนึ่งเชียงใหม่นะครับ รับชมมีรายการยิงของเจ้าคิมครับเชิญรับชมครับ ขยับทุกทางนะครับเจ้าอัดนะครับ คนต่อไปนะครับคนที่ห้านะครับเจ้าอัดนะครับ ยิงพอยู่ในเกมนะครับลูกนี้นะครับของทีมหนึ่งเชียงใหม่นะครับผู้รักษาประตูของทีมหนึ่งเชียงใหม่นะครับ เจ้าอัดนะครับ ดวลกับผู้ช่วยตอมนะครับผู้รักษาประตูทีมมหานครหลังถ้ำนะครับรับชมลีลาการยิงของเจ้าอัดครับผู้รักษาประตูทีมหนึ่งเชียงใหม่เชิญรับชมครับ ลูกนี้ยิงข้ามคานออกไปนะครับเจ้าอัดนะครับจบไปแล้วนะครับเป็นทีม มหานครหลังถ้ำทีมเอนะครับผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นหนึ่งเชียงใหม่นะครับทีมที่สามนะครับอยู่ต่อเลยนะครับหนึ่งเชียงใหม่นะครับ หนึ่งเชียงใหม่